พระเอกตัวพ่อ รักลุ่มๆดอนๆ ร้างภาพคาสโนวาอยากมีครอบครัวแล้ว อยากมีครอบครัวแล้ว เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างวีวีรภาพ สุภาพไพบูลย์ซึ่งเขานั้นโลดเล่นอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนาน มีผลงานโดดเด่นมากมายจนมีแฟนคลับชื่นชมทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่เลยล่ะค่ะ ปังขนาดนี้เราก็มาอัปเดตเรื่องหัวใจกันบ้างค่ะ ที่ล่าสุดหนุ่มวีได้เปิดใจผ่านสื่อว่า เรื่องหัวใจก็เอาจริงๆ ลุ่มๆดอนๆ ไม่มีความสัมพันธ์ระยะยาวเรื่อยๆ เพราะโฟกัสเรื่องงาน และเราเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง ด้วยอายุขนาดนี้แล้วก็คงต้องปรับตัวลงแล้ว ซึ่งจริงๆก็เริ่มอยากมีครอบครัวแล้ว ส่วนตัวไม่ได้อยากมีลูก แต่ถ้ามีก็ได้ เพราะผู้หญิงบางคนเขาตั้งใจจะมีลูก ก็ต้องหาคนที่จูนความคิดตรงกันด้วย สำหรับความเอาแต่ใจในตอนนี้พยายามจะลดแล้ว คือพอเราเริ่มทำงานเองได้ ผมก็ไม่ขอเงินที่บ้านเลย มันเลยเป็นอีโก้เล็กๆ แต่ถ้ามีคนเข้ามาตอนนี้ ผมจะยอมลดและปรับเองครับ อย่างความเจ้าชู้ของผมเมื่อก่อน มันก็มีผลด้วย ผมเริ่มต้นจาก-5นะ ผมต้องพิสูจน์ตัวเองจากความเจ้าชู้สมัยก่อน เรื่องสเปคผมก็ยังเหมือนเดิม ชอบเด็กๆกว่าครับ หลังจากนี้ลดสเปคตัวเอง ลดความเอาแต่ใจ ถ้าวันไหนจะเจอแล้วคลิก ดวงชะตาดาวโคจรมาเจอกัน ก็วันนั้นแหละ